ไม่แตก
แตกมันแตกเนี่ย
อืม มี มีเนี่ยได้มาเห็นไหม ถึงไหมเนี่ยเพื่อนรอดไหมเนี่ย เพื่อน
ว้าย ว้าย
เอ้ยแขนไม่ถึงเร็ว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 
ทางนี้
เอา อืม
มันไม่แตกมันต้องปาแรงๆ
เอาเชือกไหมล่ะ
มาขอขอมือขอมือ
เออเออไม่ใช่หมา
ไม่เอาละ ไอ้เหี้ยนี่
อืม
ไอ้เหี้ยอะไรไปเก็บมาไป
หยิบไม่ทันนะจะยัดยัดปากเพื่อนซะหน่อย
นั่นแหละกูเลยเพียง
แง้มมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว
มาแล้ว
ไม่รู้ว่าหมอกอะไร
ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทุกที่ไม่ใช่หน้าหนาว
เฮ้ย
มาร์คเผามะพร้าวเผาเผามะพร้าวมี energy สำรองนะเพื่อน
ใช่เหรอมะพร้าวเผาน่ะ
ใช่
โม้น่ะ
เออมะพร้าวเผาจะได้ energy สำรองไม่ไม่โม้ไอ้เหี้ยเป็นลูกเอาเป็นซีกดิเป็นซีกแมวลูก โอ้ยไอ้บ้าตัวไฟดับ
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว เฮ้ยกระเป๋าเพื่อนกระเป๋า
ไม่เอาไม่เก็บไว้ถ่วงน้ำหนักหาแม่งกะ ไอ้มาร์คเข้าตัวกู
เนี่ยทางขวานี่ไงทางขวา
ไม่นั่นขวานี่ซ้ายนั่นขวานี่ซ้าย อันเนี้ยขวาขวาเนี่ยซ้ายกูเนี่ยซ้ายขวา
ก็ อันเนี้ยขวาขวาเพื่อนเนี่ยเนี่ยขวากูเพื่อนอันนี้อันนี้ก็ซ้ายซ้ายกูเพื่อน
มึงมองหันหน้าเข้าเขานี้แล้วดูนี่ว่าไหนมันซ้ายไหนมันขวา
เออ
นี้ก็ได้เหรอ
พอดีเพื่อนขายาวน่ะ
ขอลองกิน
คนคนเตี้ยๆอย่างเพื่อนเนี่ยอยู่เฉยๆเถอะ
ถ้าไม่เห็นว่ามึงเป็นเพื่อนนะ
จะดูก่อนว่าเพื่อนรอดไหมถ้าเพื่อนรอดเราก็จะโดดตามไป
รอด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 เรารอดเรารอด
โอเครอดรอดก็ตามไปเลย วู้
ไม่มึงไม่ตอบอ่ะ
โอเคพี่ขาสั้นไปหน่อยแล้วกระโดดมาไม่ถึงอะ มามาช่วยช่วยช่วย
อุ้ยขอบคุณครับที่หลังไม่ต้อง
เฮ้ยพูดเองนะ
อืมอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
อ่ะช่วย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 
เอาเอาของครับเอาครับ
อ่ะช่วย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 
ช่วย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 
เพื่อนเป็นไรอะเพื่อนตะคริวกินเหรอเพื่อน
ไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยเจอของดี อุ้ยหลุดมือไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอใช้ด้วยขอใช้ด้วย
ของดีอ่ะ เขามาเก็บเหรอ
ไม่เจ็บหรอก เราใช้ให้มันรู้สึกรู้สึกดีเฉยๆว่าเราได้ใช้
ของดี
เพื่อน
ว่า
หิวของเหรอ
ได้ ประมาณนี้ได้ไหม
ได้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 
นั่นเนี่ย
ได้
นั่นเนี่ย
เอาเก็บเชือกไปเลยไป
โอเค